อะ พ่ออันนี้ก็จักปี14 15แม่นบ่
แต่
เออ
ตอนนี้ผม
แมน
เออแม่นบ่
แมนแมนแมนอาสโดนี่แต่มันใหญ่
ซ้ำกัน อืม
มันพันแคระ แม่ก็เตี้ยดีเนาะพ่อก็เตี้ย
แต่ว่างานี่สมโตเนาะ
สูงใหญ่
ง่ายใหญ่
งาสมปี
ลูกพ่อก็ใหญ่ดีงานนี่
พอมันงานใหญ่ๆพอมัน
ป๊าด ผมคิดว่าสร้าง7-8ปีเลยดิ
โอ้
14ปี ป๊าดช้าง14ปี ตัว ส่ำชื่นใจวะ หรือใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง
ใหญ่กว่าหน่อยนึงครับ ใหญ่กว่าหน่อยนึง
แต่เขาดูเด็กนะ ดูอายุ8-9ปีประมาณนี้ อาแฝดผู้ใดใหญ่กว่า
ตัวนี้แล้วใหญ่กว่า
อืม
อันนี้ใหญ่กว่าแฝดหน่อยนึง
หน่อยนึง
หน่อยเดียว แต่ว่าคันปีหน้าส่ำกันแล้ว
ครับเพราะว่ามันใหญ่
ดูพ่อก็ใหญ่ดีตัวนั้น
ตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนี้
อืม
แม่ก็ใหญ่ ก็นั่นอ่ะพ่อนั่นดิ
อืม
พัสดินดิคนนั้น
เป็น
ใหญ่
ช้าง นาจำโปะเลี้ยงตัวนี้นะครับ ชื่อว่าวีโก้ ดูอยู่
ต้องระวังครับเข้าออกเข้าออกระวัง <laughs> ไม่ได้ก็ไม่ธรรมดา
อืม
จับงาบ่ได้วะเดี๋ยวนี้ โบกเลย
ห้ามจับง่าวะ
จับงาบ่ได้โบกเลย
อืม ขึ้นขี่ได้ธรรมดา
ธรรมดา
เป็นโอ้ เป็นแปลกนะผมเพิ่งรู้ว่าเขาอายุ14ปี อืม แม่เขาสูงส่ำใดครับแม่เขา แม่เขาอะนะ
ครับ
เหี้ยอยู่บั่งใดครับแม่เขา
นี่ต้นไผ่ของลุงทอดดิ
โอ้ พ่อเด้
พ่อเขาตายแล้ว
พ่อเขาสูงบ่ครับ
อีผมว่ามันจะใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งมั้งมันจะใหญ่กว่าตัวนั้นหน่อยหนึ่งวะผมว่าเด้
พ่อเขาอะนะ
ครับพ่อเขาอ้วนล่ำๆเตี้ยๆไปเห็นแล้วก็โอ้
อืม วีโก้ ชื่อเขาอะ เดี๋ยวหลบมุมกัน โอ้เป็นช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับที่ ตัวเล็กดี แปลก เพิ่งเคยเห็นนะครับ หุ่นประมาณนี้น่าจะอายุประมาณสัก
7 ปี 8 ปี
7ปี8ปีนะประมาณนี้
ใช่
อืม9 ปีไป
เร็วงาเร็วออกเร็วมากเลยงา
แต่ว่างานี่ตามอายุเลยนะ ครับ ไม่ได้ใส่ปลอกบ่นะโอ้
ใส่
ปอกฝั่งนั้นไหม
ใส่ห่างๆใส่
อืม คันอยู่กับปูนนี่โอ้โหสุดยอด
แต่ช้างตัวนี้ไม่ค่อยเดิน
อืมว่า
มันจะโยก
ห้อยนอนไหม
ผมจะปูสัก3
เออ
วันเอาออกครั้งหนึ่งครับคุณครู
อืม
เพราะว่ามันชื้นครับต้องออก3 วันออกครั้งหนึ่ง
อืม
ปูให้มันนอนครับ
อืม
แต่งาไม่รู้จะเอาเลยงา
อืม
<laughs> ถูบางไปหมดแล้วนั่น
ไม่เป็นไรพอแผลก็หายแล้วโอเคแล้ว
หายแล้วยาวแล้ว
อืม
กะดูเนาะคุณครูเนาะมันถึงตกปาดแล้วเนาะ แต่ว่ากะบอกนี่มันถึงปาดนี่เลยนี่
อืม อืม
จะสังเกตเบิ่งเรื่อยๆช่วงนี้ครับ
แต่ว่ายาวไว้น่ะ เพราะว่าตอนตัดก็ส่ำนี้บ่ห่างจากปาก
ในบน มันถึงบนปาดเลยได้คุณครู แต่สาวตัวนี้บ่ย่างมันจะอยู่
14 ปี โอ้ ดูตัวเล็กต่อดีกว่า
ดูตัวนี้
นั่นหรอก ไป นี่นะครับเขากำลัง ขาย ผลไม้นะครับ ในช่องของ เขาเองที่ ช่อง ยีหลับอ่ะ
ไปเลยชาจีเลย
บอกแล้วตอนเกิดอ่ะ ก่อนจะมาเกิดอย่ากินเยอะ พอมาเกิดแล้วก็ เมาไม่สางแล้วเรา คอตกเลย ฉลองฉลองมาเกิดใหม่ ดูงวงตกเลย อาเจ็บ ช่องยังนะลืมมั้งหัน พายขวัญเมืองแม่มาลัยนะครับ พายขวัญเมืองแม่มาลัยเขากำลังไลฟ์ ขายผลไม้ ยี่เขารูปหล่อๆ <laughs> เขาบอกว่าคนรูปหล่อๆแต่ก่อนด้วยไหมมีคำว่าแต่ก่อนด้วย เออ แม่มาลัยทอง อืม โอ้ถ้าผมมีผมจะกอดทั้งวันเลยนะ เอ้ยดูงวงตก แต่ว่าอย่าเลียนแบบผมนะฮะผมเข้ามานี่มีควานช้างมี คนคอย เฮ้ย เข้ามาทำไมอะลูก อย่าเข้ามาเหรอมาดูน้องเหรอลูก เออ อืม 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 เอ็นดูก็ไปสนับสนุนเขาได้นะครับ พายขวัญเมืองแม่มาลัยทองไลฟ์สดอยู่ ครับ มาซาเล้ง
คุณควานเตรียมโต๊ะที่สนุกนะคะ
โอ้ใช่ครับนี่คิดถึงผมครับ ผมไม่มีโทรศัพท์ครับไอ้ทีครับเอาไม่เก็บ
อืม อีกสักเดือนหนึ่ง2 เดือนอะอ้วนตะปุกเลย นี่เรามาแบบ ดูนะ มาแบบใกล้ๆเลยนะ สู้ๆไม่ใช่เรา ดูงวงดูงวง ไม่ไหวก็นอน เล็บ ยายครับเล็บเท่าไหร่ครับนี่ เล็บ18 8
กินแล้วก็หลับแล้ว
อืม
ควานเตรียมโต๊ะสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
โอ้ย
สบายดีไหมคะ
แต่ในมีจ้างให้ทางอยู่ครับ
มียาในเช้าเราก็เลยต้องจัดออเดอร์
เราจะมีครับเป็นประมาณ10 วัน 11 วันเดี๋ยวก็พ้นแล้วครับ จะได้ปลูกหญ้าแล้วครับ ซื้อมาตั้งแต่ฤดูหนาวนะครับ
เอาลง ลง ขาย
ช่องพลายขวัญเมืองแม่มาลัยทอง ฮะเขากำลังไลฟ์สด เนี่ย ขายผลไม้ให้ช้างเขากินอยู่ ซื้อมันแก้วซื้อนั่นซื้อนี่นะครับสามารถไป
แก้วมี
อุดหนุนเขาได้นะครับ ที่ช่องมาลัยทอง เฮ้ย ช่องขวัญเมืองแม่มาลัยทองนี่นะครับ เฮ้ยตายนั่น เดี๋ยวกินอะไรกินนมเหรอนมอยู่นี่เหรอ
ประมาณ2 อาทิตย์ต้นมาครู
นอนแล้ว
ใจโยมเจ้าเลยแหละ
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
เป็นเจ้าเลย
เอ๊ะยังได้ยินเสียงตามาหาตาเลยมันจำเสียงได้ปัญญาเลยแหละ แน่นอนแน่นอนแน่นอนจำเสียงตาได้ไหมเนี่ย
ตาร้องเพลงไหม
โอ้เสียงแหบแล้วไม่ไหวแล้ว
กินนมอ่ะ กินนมอ่ะ จะไปดูดนมเหรอลูก
แล้วแหบเสียงดีก่อน
ดูดู
เป็นนักร้องประจำหมู่บ้าน
อย่าให้มีนะ
จะต้องชวนคุณตา
เมื่อไหร่จะท้อง
ที่ร้องนะคะไปเปิดงานนะคะร้องเพลง
ต้องดู ดู ฝั่งนี้ ไม่ถูก
อ๋อคุณยายคะ ขี่ตะกร้า
น่ารัก หาพี่บัวเปล่า เดี๋ยวต้องให้มันต่ำลงหน่อย อยากนอนก็อยากนอน นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว สวัสดีครับยัง น่าจะเป็นน้องน้องน้องเสี่ยวมิ่ง ออก ตัวผู้มา3เชือกแล้วนะ เอ๊ยอย่ามา สกัดเขา กลับไป คือถ้าปล่อยอยู่ด้วยกันเนี่ยรักกันเลยนะ มากับช้างเลย ไปแล้ว โอเคนะครับผม สวัสดีครับ